ดูดวงรายปักษ์ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราศีมังกร ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสี่ มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ทางด้านการงาน คุณอาจได้รับหน้าที่ใหม่ หรือโปรเจกต์ใหม่เข้ามาให้ทำ เป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องไปเรียนรู้ หรือศึกษาอะไรบางอย่างอย่างจริงจัง หรือตัวคุณเองอาจได้ช่องทางในการทำงานใหม่เข้ามา ซึ่งจะมีคนแนะนำมาให้ แต่ก็ต้องศึกษาดูให้ดี ว่างานนั้นจะดีสำหรับคุณจริงๆหรือไม่ ทางด้านการเงิน ในช่วงนี้ถือว่าหนัก เป็นช่วงที่ควรจะต้องใช้สอยอย่างประหยัด อาจมีช่องทางทำเงินใหม่เข้ามาก็จริง แต่คุณยังมีรายจ่ายที่เยอะอยู่มาก นอกจากนี้คุณอาจต้องแบ่งเงินไปช่วยเหลือครอบครัว หรือคนรู้จักในช่วงนี้ด้วย ทางด้านความรักสำหรับคนโสด ช่วงนี้คุณอาจได้เจอคนใหม่ๆ เข้ามาจากเรื่องของการงาน แต่อาจเป็นลักษณะเพื่อนร่วมงานกันไปก่อน ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ในช่วงนี้ คุณอาจจะได้ทำงานหรือโปรเจกต์ร่วมกับคนรัก เป็นช่วงที่ความหวานไม่ค่อยมีนัก แต่ก็ยังเข้าใจกันดีมากๆ ทางด้านสุขภาพยังไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วง